สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมวันนี้กลับบ้านมาบ้านพ่อนะ นี่ไง ตัวแรงเสร็จแล้ว คันนี้นะที่ไปตามไงเล็ก ที่ไปฉะเข้ามานะ ผลสุดท้ายพ่อต้องทำให้
ปูมานี่มาดูรถปู
เสร็จแล้ว Sonic Cycle นะครับ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย Sonic Cycle นะ125นี่ป๋าทำกับไอ้ปาล์มนะ ช่างยูกับช่างปาล์ม ไง เดี๋ยวนี้จะ test มารีวิวร้านพ่อด้วย พ่อขายของนะครับว่าจะทำตั้งนานละ ร้านอะไรนะแม่ อาหารสัตว์ปลาวาฬอาหารสัตว์นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับใครผ่านมาระยอง ลงหาดพลานะ อยู่ก่อนถึง โรงเรียน คลองทรายนะแม่ ร้านเล็กๆนะครับธุรกิจในครอบครัว แต่ของถูกนะ คุณภาพดีของถูกมีที่นี่นะครับ ร้านเจ๊เยานะ ปลาวาฬอาหารสัตว์ มีทั้งหมดอะไรนะไก่อาหารหมา ของชำอะไรพวกนี้มาดูได้เดี๋ยวลองให้แฟนไปถ่ายเดี๋ยวผมไปลองเทสรถก่อน โอ้ อันนี้ทำแบบนานมากแล้ว เบรกไหมพ่อ
เด็ก เด็กล้างเบรกหน้าเลย มึงลองเบรกดู มึงลองเบรกดู ใหม่เลย
<laughs> เบรกหลังไม่มี
ไม่เสีย
ฮะ แต่
เข้าเกียร์ยาก
เข้าเกียร์ยาก มันงัดเกียร์ถอนยาก
ก่อนไม่ได้งัดนี่เลยตรงนั้นเอง
ใช่งัดตกลงไงงัดเวลาจะถอนอ่ะ
บ้าน
นะเทสตัวแรกเสร็จแล้ว อ่ะมาดูร้านป่า ปลาวาอาหารสัตว์นะครับ ก่อนถึงคลองทรายนะ ประมาณ200 เมตร โอ้อยู่ขวามือนะครับวิ่งลงหาดพลานะ ไม่ได้เอาไม้มา พ่อขายถูกนะครับบอกเลยถูกกว่าเจ้าอื่นนะ เราราคาส่งเลยก็ว่าได้นะ เป็นร้านเล็กๆมีอาหารปลาด้วยนะอาหารแมว อาหารหมาอาหารนกอาหารไก่ สุ่มไก่ไม้คงไม้กวาดของชำมีนิดหน่อยนะ มาดู ข้าว ก็ถูก อันนี้ ของ ไอ้ ที่ไปใส่นมแล้วกินอ่ะ ไม่ใช่เหรออาหารแมวนะครับ ไม่ใช่วิสกัส นี่ข้าวเครื่องเรามีนะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ โอ้ความชัดนะมาอุดหนุนไม่ได้นะร้านพ่อร้านแม่ผมนะครับ ข้างๆก็เป็นร้านชำนะ มาซื้อเบียร์ซื้อเหล้าได้ข้างๆนะครับ นี่
ไม่มาทำไมอ่ะ
มาเปิดแบบง่ายๆนะไม่ซีเรียส ขายก็แค่
เอานมมาทำไมอะนมอ่ะ
อ่ะ
นมมาไม่เอาหรอกนมเอาไว้ไปแช่ตู้เย็น
สเลปก็ปวด มียากงยาไก่ยาหมานะ
เอาอีกอุ้ยพอแล้ว นี่จะชอบจะขี้แตกเลยนมที่ฟัง
ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ ทางลงหาดพลานะขวามือก่อนถึงวัดคลองทราย200 เมตร ร้านเนี่ยอยู่ขวามือบ้านผม บ้านพ่อบ้านแม่ผม โอเคคลิปนี้ ลาไปก่อน
เจ้าของร้านค่ะ
มานี่ สุดท้ายก็มาจบที่ตะยูน ทำมาร่วมปีนะ มาเป็นอะไรอ่ะมาเป็นอะไร มาแบบซากเครื่องนะเว้ย ปาล์มทำเครื่องนะ ปาล์มเก่งนะน้องชายผมผ่าเครื่อง ใหม่นะ นี่ผมไปจ้างเขาทำตั้ง6 เดือนที่ว่าไปมีเรื่องเขามานะแม่งหลอกโกงผมนะ ผลสุดท้าย ก็ต้องให้ป๋าทำ เชื่อมโครงใหม่เชื่อมอะไรใหม่ ทำเป็นไซเคิลทรงวิบากนะจัดทรงใหม่ ใส่เบาะวิบากนะครับกาบวิบากไฟเร่งวิบากนะ สวิงอาร์มเราต่อสวิงอาร์มต่อแล้ว สวิงอาร์มเราต่อนะ ใส่โช้คดัน เสริมโช้คกลางนะ มีไฟนะครับ คาบูเอ็นเฮ้ยคาบูแดด คาบูแดดกองเปลือยนะ ต่อท่อน้ำมันใส่ปั๊ม ผ่าเครื่อง คว้านลูกใหม่ใส่ลูกไรเดอร์ลูกโซขยายไซส์นะครับบิ๊กบึ้มนะ เฮ้ยแต่ผมไปลองแล้ว ขับมันอยู่นะครับแต่ ต้องใส่รองเท้าผ้าใบ มาลงมาน้ำแผงคอ ชุดแผงคอแปลง นะ
แล้วก็
แปลงมาเนี่ย เพราะผมให้มันแปลงมาจากร้านเนี่ย มันใส่มา
มันมาชุดของมัน
ใส่ตุ๊กตาใส่แฮนด์วิบากนะตัวนี้ ท่อติดไฟใหม่เปลือกมันมาเปลือกเดิมนะ เปลือกมาจากอันเดิม พ่อเอามาซื้อนี่ใหม่ เปลี่ยนปั๊มใหม่ ปั๊มดิสมัน ดิสเดิม
หลังยังไม่ได้อะไรหลัง
ข้างหลังก็เบรกอยู่ แต่ก็ดิสเดิมยางมากอะยางเดิม
อย่างเดิม ยางแตกแล้ว
ยางแตกมาแล้ว
น้ำไฟข้างเลยไฟข้าง
ไฟข้างก็ติดนะ
มาติดอยู่น่ะ
นี่ไปไทย
ติด ก็
ใช่ว่าเป็นติดแล้วก็ไฟหมด
อืม
ไม่หมด
ไม่หมด อย่าร้อนนะลูก เครื่องแน่นๆเลยร้าน หาตัวเล็กหลบก่อน
ติดง่ายแล้ว
โคตรแรงอ่ะ แรง
ไม่กล้าพลิกอะเพราะว่ามันยัง
สะบัดเลย
มันไม่ได้ มันไม่ได้ตัวอะไร
ไม่ได้สูง มันสะบัด ต้องเกร็งข้อเวลาขี่
แล้วโช้คนี่มันไม่เท่า
เพราะผมยืน แล้วแม่งอย่างเงี้ย
เพราะโช้คมันไม่เท่ากันนะ
นั่นต้องอาดใหม่เปลี่ยนน้ำมัน โอเค โอเค คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนมาไปก่อน ร้อนที่เป๋ง
ระยอง
เอา
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย